สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่พระราชวัง Buckingham ที่ประเทศอังกฤษค่ะ พระราชวัง Buckingham เป็นที่ประทับอย่างเป็นทางการของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 โดยปกติในส่วนของตัวอาคารพระราชวัง จะเปิดให้เข้าชมเพียงแค่ปีละครั้ง แต่ในส่วนของ Queen Gallery หรือหอศิลป์ที่พระราชวัง Buckingham เป็นหอศิลป์ของพระราชินีที่เปิดให้สาธารณชนสามารถเข้าชมได้ตลอดทั้งปี ส่วนวันและเวลาใดบ้างต้องเช็คแล้วแต่ว่าช่วงนั้นเขาจะจัดแสดงของสะสมชิ้นไหนคอลเลกชันไหนของพระราชินีค่ะ ซึ่งตอนนี้ใน Queen Gallery ได้จัดแสดงงานสะสมที่ได้รับจากประเทศญี่ปุ่นใน Exhibition ที่ชื่อว่า Japan Court and Culture จะแสดงทุกวันค่ะ ยกเว้นวันอังคารและวันพุธ ค่าเข้าราคาคนละ 17 ปอนด์สำหรับบัตรผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็ข้างในไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอค่ะ ถ่ายได้แต่รูป วันนี้เราก็เลยจะมีแต่รูปมาให้เพื่อนๆชมกันค่ะ เมื่อเดินขึ้นมาที่ชั้น 2 เข้ามาในห้องที่จัดแสดงจะเห็นถึง Japanese Art และ Design แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันยาวนานกว่า 300 ปี ระหว่างราชวงศ์อังกฤษและจักรวรรดิญี่ปุ่น แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและศิลปะผ่านงานสะสมเหล่านี้ เราจะได้เห็นเครื่องชามกระเบื้องเคลือบ งานกล่องไม้เคลือบหายาก ชุดเกราะซามูไรและอาวุธ ฉากกั้นห้องที่ปักและบรรจงวาดอย่างสวยงาม รวมไปถึงภาพและของสะสมต่างๆ ที่เป็นของขวัญทางการทูตมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าเจมส์ที่ 1 จนถึงยุคปัจจุบัน โดยในแกลเลอรี่ที่จัดแสดงก็จะมีแบ่งเป็นห้องต่างๆ โซนต่างๆ ค่ะ การพาชมของสะสมของสมเด็จพระราชินีที่ได้รับจากประเทศญี่ปุ่นก็จบลงแล้วนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ Thanks for watching เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ